ตุนข้าวให้น้องเป็ดค่ะ วันนี้ฝนตกค่ะ ฝนตกรินๆค่ะ บรรยากาศดีดีค่ะ น้ำไหลจากมุมนี้ค่ะ คุณผู้ชมไหลทั้งวันทั้งคืนค่ะ ไหลน้ำใสๆค่ะ น้ำก็ขึ้นเรื่อยๆค่ะ เนี่ยค่ะ มันเป็นแบบนี้แล้วโขละเขะแบบนี้คือต้องจ้างรถไถมาเกตค่ะ เกต ปรับให้มันเป็นรูปเป็นร่าง เข้ารูปเข้ารอย เนี่ยค่ะ ทั้งเป็น ดินเป็นก้อนขรุขระ โอ้ย ฝนตกค่ะ ดินเหนียวติดรองเท้า ไปมุมนู้นไม่ได้เดี๋ยวลื่นตกสระ ต้องอยู่ทางนี้ค่ะคุณผู้ชม นะคะ มันเป็นลักษณะนี้ มันเดินไม่ได้เลยเดินปกติไม่ได้เลยเด็กๆนี่มาเดินไม่ได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ มือ เนี่ยค่ะ ตอน รถแมคโครเข้ามาอยู่ตรงนี้เนาะแล้วเขาจะปรับตรงนี้ค่ะ แล้วดินตรงนี้มันเหนียวมันเหนียว แล้วลูกพี่เขาให้เอารถออกเอารถกลับได้แล้วพอแล้วเนี่ยค่ะ มันก็เป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ ลึก ลึกเป็นเมตร <laughs> เกือบเมตรนะป้าบัวพูดมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ยค่ะมันลึกแบบนี้ล่ะนะคะคือมันหล่มเนาะดินมันเหนียว พอดีตรงนี้รถแมคโครก็จะหันออกไปแล้วก็จะโกยกบอย่างเงี้ยค่ะแล้วลูกพี่เข้ามาพอดีให้กลับเอากลับก็กลับนะคะเราก็จะจ้างรถไถมาดันค่ะดันปรับให้มันดีขึ้นค่ะคุณผู้ชม อย่างเงี้ยมันไม่ได้หรอกเนี่ยค่ะ เราจะจ้างรถไถมาดัน เพิ่ม เนี่ยค่ะ พอ มันเป็นแบบนี้แล้วมันไม่เรียบร้อยเนาะเราก็แก้ปัญหาไป ก็คือให้มันดีขึ้น50-50ค่ะ ให้มันดีขึ้นนิดนึงเนาะ เนี่ยค่ะ ดูด้านนี้ ดู ด้านนี้ก็จะเอาให้แมคโครดันมาติดเลยค่ะดันมาติดมาติดเลย ดันมาติด ให้มันเป็นรูปเป็นร่างมันเป็นก้อนดินละโขละเขะละขะ นี่ฝนตกมันลื่นค่ะคุณผู้ชม ถ้าฝนไม่ตกมันแห้งนี่ มันจะเดินยากมากเลยละโขละขะนี่ฝนตกนี่ก็เหนียวค่ะติดรองเท้าค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะจ้างรถไถมาเกตมาดันเนาะ ปรับปรุง ป้าบัวมาเฝ้าเป็ดเฝ้าไก่ค่ะปล่อยน้องเป็ดน้องไก่มากลัวหมากัดเราก็ต้องมาเฝ้า เดี๋ยวหมาหลอยกัด นะคะ บรรยากาศฝนตกค่ะฝนตก พอได้ ชุ่มชื้นผลไม้ก็พอชุ่มชื้น ดินก็คงจะไม่เปียกหรอกค่ะ แต่ว่าใบเขาได้รับน้ำฝนเนาะก็ชุ่มชื้นค่ะ นะคะ ไปใกล้ไม่ได้หรอกค่ะเดี๋ยวลื่นตกสระขึ้นไม่ได้หรอก <laughs> ไม่มีใครอยู่ด้วยอยู่คนเดียว ถ้าลื่นตกลงไปนี่แย่เลยค่ะคุณผู้ชมขึ้นไม่ได้เลยล่ะ เดี๋ยวค่อยปรับค่อยแก้เนาะเพราะบ้านไม่อยู่ค่ะคุณผู้ชม เพราะบ้านไม่อยู่ อาหารเป็ดค่ะ มีหยวกมีข้าวเนาะ ผักไม่มี มีหยวกกับข้าว อาหารหมดค่ะ ลำอ่อนหมดค่ะ มีแต่หยวกกับข้าว <laughs> กินแบบนี้ไปก่อนเนาะป้าบัวยังไม่ได้ไปซื้อ ไอ้ที่แดงๆเนี่ยก็คือ เขาเรียกอะไรอะ ยาบำรุง <laughs> ป้าบัวพูดง่ายๆ เข้าใจง่ายๆก่อนเนาะ ยาบำรุงเป็ดไก่ กินแล้ว เจริญอาหารค่ะ เป็นยาวิตามินเป็ดไก่ อันนี้หยวกหั่นไว้ อันนี้เอาไว้ให้กินพรุ่งนี้เนาะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ข้าว มีมะละกอ มีข้าว หัวปีหัวนึงค่ะ หั่นแล้วก็ตุ๋นใส่กันไว้เอาไว้ให้เขากินพรุ่งนี้ เอาให้2เวลาค่ะ เช้าและก็เย็นแบ่งให้2ครั้งเนาะ เช้าและเย็น ต้องต้มไว้แต่วันนี้ พรุ่งนี้ต้มไม่ได้ ร้อนค่ะ คือต้องต้มไว้แต่วันนี้ ตุ๋นไว้แต่วันนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ หยวกก็หั่นไว้แล้วเนาะ เนี่ยค่ะ ปิดไว้ก่อน ปิดต้องปิดดีๆค่ะ ปิดเก็บไว้ดีๆ เพราะว่าหมากลัวหมา อันนี้ ไว้กินทำไว้แต่เมื่อวานค่ะ แล้วก็แบ่งให้กินครึ่งนึงละ แล้วก็เอาไว้กินตอนเย็นค่ะ อาหารน้องเป็ด นะคะ ไปดู ข้าวน้องเป็ดกลับมาปลาทู อันนี้พอดีเลย กรอบด้านนึงค่ะ นี่ค่ะ ได้ปลาทูมา2ตัว 35 บาท ทอดปลาทูกินข้าวเที่ยงค่ะ ดู เนี่ยค่ะเอาข้าวสวยมา แล้วก็ละลายพริกป่น แล้วก็ผักบุ้งลวกค่ะเนี่ยค่ะ ถังพวกนี้ก็ถังใส่ ข้าวใส่รำใส่หัวอาหารให้น้องเป็ดนั่นแหละค่ะ มันหมด เดี๋ยวต้องออกไปซื้อค่ะ ต้องออกมาซื้อมาเตรียมให้เขาเนี่ยค่ะ ใส่ถังล็อกไว้ กันน้องหมาค่ะ กันน้องหมา ไล่ไอ้ฝูงบินต่ำ ว้าว อุ้ยพอแล้ว พอแล้วนะคะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ กินข้าวป่า กินข้าวป่า นะคะ แมงวัน วันก็มากับเนี่ยค่ะ เศษอาหารของน้องเป็ดอะไรเนี่ยค่ะ มันร่วงมันอะไรนี่มันก็มาแล้วแพร่พันธุ์แล้วค่ะ นะคะ มากินข้าวด้วยกันนะคะอู้อู้อู้เหยียบน้องแมวอ้าย น้องแมวพันแข้งพันขา นะคะ นะคะป้าบัวก็ไม่ได้กินโชว์หรอกนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไร มาเฝ้าน้องเป็ดมาอะไรผักก็ ยังไม่ได้ปลูกค่ะวันนี้ไม่ได้ปลูกเนาะครึ้มดีจังไม่ได้ปลูก สั่งต้นหอม กินดอกมาค่ะ เข้ามาส่งละ อาจจะเป็นพรุ่งนี้ได้ปลูกวันนี้ไม่ได้ปลูกหรอกค่ะอยู่ที่บ้านเข้ามาส่งที่บ้านเนาะสั่งทาง เฟซทางอันนั้นนั่นแหละทางเพจนั่นแหละค่ะ ค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมค่ะ คลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ